ภูมิศาสตร์ (ภาษาฮินดี)
भूगोल (हिंदी)।
เกาะ
द्वीप।
อ่าว
खाड़ी।
แหลม
रास।
ช่องแคบ
जलसंधि।
คลอง
नहर।
ที่ลุ่มชื้นแฉะ
कच्छभूमि।
อะทอล
प्रवालद्वीप।
เนินทราย
बालुका स्तूप।
ที่ราบ
मैदान।
ถ้ำ
गुफा।
น้ำตก
जलप्रपात।
หุบผาชัน
तंग घाटी।
คาบสมุทร
प्रायद्वीप।
ที่ราบสูง
पठार।
หุบเขา
घाटी।
ภูเขา
पर्वत।
ทะเลสาบ
झील।
ทะเล
समुद्र।
มหาสมุทร
महासागर।
บริเวณแห้งแล้ง
मरुस्थल।
เขื่อน
बांध।
หน้าผา
टीला।
ภูเขาไฟ
ज्वालामुखी।
โอเอซิส
मरूद्यान।
ลากูน
अनूप झील।
แผ่นดินไหว
भूकंप।
คลื่นสึนามิ
सुनामी।
น้ำขึ้นลง
ज्वार भाटा।
การกร่อน
अपरदन।
ภูมิอากาศ
जलवायु।
การแปรสันฐานแผ่นธรณีภาค
प्लेट विवर्तनिकी।
ละติจูด
अक्षांश रेखाएं।
ลองจิจูด
देशांतर।
เข็มทิศ
दिक्सूचक।
ทวีป
महाद्वीप।
ขอบฟ้า
क्षितिज।
หินหลอมเหลว
लावा।
หินหนืด
मैग्मा।
แผนที่
मानचित्र।
เส้นศูนย์สูตร
भूमध्य रेखा।
ความแห้งแล้ง
सूखा।
เกษตรกรรม
कृषि।
ภูเขาน้ำแข็ง
हिमशैल।
น้ำท่วม
बाढ़।
น้ำบาดาล
भूजल।
บรรยากาศ
वायुमंडल।
ดิน
मिट्टी।
เขตร้อน
उष्णकटिबंध।
ขั้วโลกเหนือ
उत्तरी ध्रुव।
ขั้วโลกใต้
दक्षिणी ध्रुव।
ปิโตรเลียม
शिलारस।
แก๊สธรรมชาติ
प्राकृतिक गैस।
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।